เปิดได้ อันนี้ท้าใครดี
ไอเราก็ธรรมดาซะด้วย
อ้อมตั้งกล้องตั้งกล้องอีกแล้วเหรอ
ใช่ตั้งกล้องจับพิรุธ
พี่เหมียวไอ้อ้อม อ้อมบอกอย่าเลยว่า เก็บข้อมูลอยู่นะพูดถึงใคร
จะพูดถึงใครก่อนดี
ไอเราก็ว้าวุ่นซะด้วย เราก็เผลอไม่ได้เลยนะเนี่ย ต้องสะกิดกันระยะนะอ้อมแกเตือนรอบเดียวไม่รู้หรอกเดี๋ยวเผื่อเพลิน
ตั้งกล้องแล้ว เราเก็บข้อมูล
แจ้งรายการ
สวัสดีค่ะ โอ้ยสวัสดีค่ะ
โอ้ยแดงกว่าเราอีก
โอ้ต้องอ้อม
อ๋อสีแดงมาขุบก่อน
อ้อม อ้อมได้คุก อ้อมเจอแล้ว คุณปอนสีสดมาก เจอ ค่ะ คุณปอนทานเลยค่ะ
พี่เหมียวให้บอกให้หนูเอามาเผื่อ
ค่ะ
สกายสวัสดีครับ สวัสดีครับ อยากมาเลยพามาด้วย
ยินดีเลยยินดีเลยพาพามาซึมซับบรรยากาศที่เด็กๆเตรียมไว้ครับ
ค่ะ
รุ่นต่อไป
อยากมาไปโรงเรียนยอมไปครึ่งวัน
ที่ใบก่อนนะคะ อ่า ด้านขวาซ้อนไหล่ขวานะคะ ด้านซ้ายก็คือซ้อนไหล่ซ้ายกันเลยนะคะ เดี๋ยวช่วยจัดให้นะคะ ลงมาด้านล่างได้จะได้เห็นความสวยงามของเรานะคะ เพื่อนจะได้ไม่บังเรานะคะ ไปดูให้นะคะ ยืนเอียงเหมือนเราประกวดมิสแกรนด์นะคะ สวยๆนะคะ อ่า
หนึ่งสองสาม โอเค
เดี๋ยวขอแบบมีใบด้วยนะคะ โชว์ใบก่อนเดี๋ยวเพิ่งเปิดนะคะ โชว์ด้านหน้าค่ะ ใบดูเดสสวยมากอย่าให้บังหน้าตัวเองนะคะ ประมาณระดับอกนะคะ ถือระดับอกไว้นะคะ นับหนึ่งถึงสามก็คือมองกล้องเหมือนเดิมสวยๆยิ้มนะคะ
พร้อมครับหนึ่งสองสาม
มองกล้องค่ะ สวยมาก
ครับหนึ่งสอง
นะคะ เรามีรางวัลหางบัตรยังไม่ได้จับเลยนะคะ
ใช่ลูก
จับเลยป่าใจเย็นนะคะหนูให้จับขอบคุณท่านผู้บริหารของเรานะคะ และสมาชิกทุกๆท่านมากๆเลยนะคะ ภาพนี้ก็จะไปลงใน คังเซนนะคะ
โอ้เป็นไงบ้างครับคุณพ่อ
เดี๋ยวนะค่ะโอ้โหทุกท่านกำลังแบบสนุกสนานมากกำลังตื่นเต้น
ครับผม
backdrop ตรงนี้เราทำเพื่อสมาชิกเลยนะคะ ใครยังไม่ถ่ายรูปให้ถ่ายรูปด้วยนะคะ
ถ่ายรูปได้เลยนะครับ
ทุกท่านขาทุกท่านว่าขาดอะไรไปไหมคะวันนี้
ผมเหมือนมัน
มันขาดอะไรไหมคะแต่ใครตอบได้บ้างว่าขาดอะไรบ้าง
เขาเล่นกันไปนานแล้ว
ไม่รู้โต๊ะหนึ่งค่ะน้องหมูถามโต๊ะหนึ่งคิดว่าขาดอะไรคะคุณพี่ขา
หลังหลง
อุ้ยพะโล่เสียงเบาไม่ได้ยินเลยนะคะ
แจกรางวัลเพิ่มเลย
แจกรางวัลเพิ่มนะคะเดี๋ยวผู้จัดการแจกรางวัลเพิ่มใช่ไหมตอบคำถามถูกให้กระเป๋าหนึ่ง
ใครของใครก็ห่วง
วันนี้จะกี่แก้วกันคะ
ของ ใครใครก็ต้องห่วงห่วงคนรักดัง
อะไร
ห่วงที่ห่วงอะไร
อุ้ยขอบคุณค่ะ
ลอยไป
เดี๋ยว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 
อุ้ยไปอ่ะ
อาฉลอง
รักจริงถึง
หนูอยากไปอยู่ตรงนี้ด้วยได้ไหมอ่ะ
ได้ได้
ห่วง ไม่ใช่หลอกลวงรักจริงถึงห่วงดวงใจ
เอานะหนึ่งสองไปเลย
จะเป็นจะตายก็ไม่ยอมให้ใคร
อันนี้อันนี้เป็นคนเปิดค่ะแต่อันนี้เป็นเป็นเด็กเด็กลินอย่างเดียวเลย
แม้นใครชิงแย่งไป
อันนี้นั่งมองเลยค่ะ น้ำลายหยด
ฉันยอมตายเอ
ในตลาดเขามีเชียร์เบียร์ครับ แต่ว่าคังเซนจะมีเชียร์
เชียร์ทั้งโลก
เอมเบอร์เลอร์ครับ
ย
เอมเบอร์เลอร์
นี่อันนี้เสิร์ฟให้เลยนะคะ
เอ้ย
จะจิ้มไหม
เราไปไปเสิร์ฟตอนนี้ใช่ไหมคะ
ขอขอขอขโมยไปหนึ่งแก้วได้ไหมครับ
ขอด้วยนะอยู่มือถือพี่
ได้ค่ะ ขอโทษด้วยค่ะ
ฝาอยู่ไหนอะฝา
ไม่ให้ มันต้องเอาแก้วฝาฝาฝาเจ๊ฝา
แล้วเป็น
โอ้โหเจ๊ถือฝา
ของ ของห่วงห่วงอะไร
เอาหยิบพันคนละคนละแก้ว
ไม่ให้ไม่ให้คุณออฟเฉยเลย
ดวงใจ
ของ เขาแถมให้เขาอีก
ฉันจึง
เอาเลยหยิบคนละแก้วอ่ะแก้ว
ห่วงใย ไฟ
ร้องต่อไหมหรือว่าให้หนูให้เพื่อนร้องเกาะจันอีกเพลงหนึ่งคุณพี่ขาร้องเพลงจันใช่ไหมคะต่อไป
แล้วก็แก้วเปล่าไปแม่แก้วเปล่าไม่ได้นะ แก้วเปล่าไม่ได้นะคะ
แม่คะ
แก้วเปล่าไม่ได้ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็ให้นี่สักแก้วเสียงไม่ออก
แล้วของแม่ต้องพูด
เพลงต่อไปนะคะใครจะร้องคะป่าได้ของรางวัลแล้วเนาะ
เอาแล้ว
ใครร้องอีกคะวันนี้ผู้จัดการมีของรางวัลพิเศษมอบให้นะคะ
จ้า
ผู้จัดการเบนซ์จะร้องเพลง
เมื่อกี้เมื่อกี้มีคุณคุณแมวใช่ไหมครับคุณแมวขอเพลงมา
เพลงอะไรคะคุณแมว
หนู
พี่เบลขึ้นมาเลยค่ะเดี๋ยวหนูมีของรางวัลให้
ไม่เห็นน่ะ อ่ะอ่ะยื่นก่อน
เอาเป็นหนูชอบชอบก่อนนะคะใครขึ้นมาก่อนคะหนูชอบชอบ อ่าถ่ายรูปก่อนก็ได้ค่ะนะคะ
ชนแก้วชน
เพลงต่อไปนะคะหนูชอบชอบค่ะ
พี่เหมียวพี่ยาค่ะ
ด้านบนเวทีเลยค่ะ
แกเสนอ
เดี๋ยวเพลงจันทร์สักครู่นะคะใครพร้อมก่อนคะสองท่าน
ใครจะเป็นรอยยกขาวใครเป็นรอยยกขาวยกมือ
ตอนนี้ทุกคนไม่มีใครฟังแล้วชนแก้วกันนะคะ
จันเจ้าจะเต็มใบ แต่ว่าหัวใจฉันจะมีไหม วันนั้น หรือรักฉันจะเป็นเพียงความฝันไม่มีวันนั้น วันที่ใจเต็มดวง หรือรักฉันจะเป็นเพียงความ
ใช่ร้อนแรงดังแสงอาทิตย์ส่อง รักไม่ใช่ภูผาสุดจับจอง ใหญ่ใครมองหา รักกันทำไม รักบ้าคาพาใจให้เศร้าหมอง บางครั้งจองให้ใจฉันสุขสันต์ เมื่อมีรักไม่จริงใจต่อกัน ทุกคืนวันผ่านมาฉันฝันไป รักคือดวงจันทร์ รักคือตะวัน รักคือไฟอันร้อนแรงในจุดหมาย แต่รักฉันแต่รักฉันคือฝันไป ฝันไป ลงลงดวงใจ ฉันได้แต่ฝัน